บาตรนะคะ สาธุค่ะ อนุโมทามิค่ะ สาธุค่ะ
ขยับขยับนี่ออกไปหน่อยครับ ขยับโต๊ะไปหน่อยเออ โต๊ะพระขยับนิดนึง โยมแม่จะได้เข้ามาใกล้ สาธุด้วยกันเด้อ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญ อาจารย์พันนี วันนี้ เภสัชกรมาเปล่าครับวันนี้ไม่มาใช่ไหมฮะอาจารย์พันนีอาจารย์พันนีปรีมาศ นะ ได้ถวาย พระไตรจีวรครับเรียนเชิญครับ วันนี้ไม่มาเภสัชไม่มา สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ น้อมความดีทั้งหมดเนี่ยที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยตัวเราได้อยู่แล้วเราก็เอาผลของบุญที่เราได้เนี่ย ถวายบูชาคุณถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและถวายบูชาคุณแด่หลวงปู่สมัยจิตตปาโร นะในเรื่องประกาศ ครบรอบสองปีในการละสังขารของหลวงปู่นะตั้งใจกรวดน้ำแล้วก็แผ่เมตตาไปให้พระคุณของบิดามารดาของเราทุกภพทุกชาติ นะ พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาญาติทั้งหลายไม่ใช่ญาติทั้งหลาย นะเจ้ากรรมนายเวรเปตพีทั้งหลายนาคราชทั้งหลายจงมีส่วนได้รับอานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้เมื่อรับแล้วขอให้ดวงจิตเหล่านั้นเป็นสุขทั่วหน้ากัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปจิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจันตุสัพเบปุเรนตุสังคปาจันโดปนรโสยะถามณีโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัจจันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีนิกายุโกภวะอภิวาทนสีริสะนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังโสอัตระโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเน อโรโคสุกิโตโหหิสหัสสัพเบหิยาติปิ สาหัตรตาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหหิสหัสสัพเบหิยาติปิ เตอัตรตาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหัสสัพเบหิยาติปิโหตุสัพบังสุมังครังรักขันตุสัพพเดวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพบังสุมังครัง รักขันตุสัพพเดวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพบังสุมังครังรักขันตุสัพพเดวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง
สาธุ สาธุ